สวัสดีค่ะน้องๆคะก็เจอกับพี่อีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นะคะ เด็กเก่งนะคะน้องคนนี้นะคะดีกรีไม่ธรรมดานะคะนอกจากจะเป็นแบบหนุ่มหล่อของเราแล้วจะแบบหมอจุฬาแล้วนะคะฟิสิกส์ค่ะร้อยเต็มค่ะชีวะค่ะแปดสิบแปดนะคะอีกนิดนึงก็ที่หนึ่งประเทศแล้วค่ะนะคะปีนี้ชีวะยากแต่แปดสิบแปดนี่ว่าเก่งมากนะคะเราก็มาสัมภาษณ์เขานะคะเดี๋ยวแนะนำตัวเลยค่ะพี่ธรค่ะ
ชื่อธีธร อวิหิงสานนท์นะครับ ชื่อเล่นชื่อธร มาจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะครับ แล้วก็สอบได้คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ขออนุญาตเลยก็แล้วกันเนาะเราวันนี้เราจะสัมภาษณ์นะคะเจาะลึกถึงวิธีการแนวทางว่าทำยังไงถึงได้คะแนนขนาดนี้ถามก่อนเตรียมตัวสอบเนี่ยนานไหมเอาสอบเข้าแพทย์จุฬาเนี่ยเตรียมตัวนานไหม
ก็เอาเอาตรงๆก็คือเตรียมปีหนึ่งครับ เริ่มเริ่มเรียนก็คือเป็นปิดเทอมขึ้นมหกครับ
ปิดเทอมหกคือจริงจังประมาณปีหนึ่ง
ก็จริงๆก็คือแบบมสี่มห้าก็แบบแทบไม่ได้เรียนพิเศษเลยก็แบบ
ไม่ได้เรียนเลยอยู่มหิดลเป็นหลักถูกไหม
ครับ
อ่านหนังสือทุกวันไหมมสี่มห้า
ก็เอาตรงๆก็อ่านช่วงสอบอะครับ
อ่านช่วงสอบเป็นหลักอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ดีเรียนพิเศษเยอะไหมถามนิดนึงอยากรู้
ก็เรียนปกติอะครับ ก็ตื่นมาก็เรียนเก้าโมงห้าโมงหกโมงก็กลับบ้านอะไร
อ่าไม่ไม่อยากรู้สมมติสมมติมีสิบวิชาของหมอเราเรียนสิบวิชาเราเรียนทั้งหมดสิบวิชาไหมหรือว่าเรียนแค่บางวิชาอ่านเองด้วยบางส่วนหรือว่าเรียนหมด
ก็เรียนทุกวิชานั่นแหละครับ ผมว่าแบบเรียนเรียนพิเศษมันเหมือนแบบมันให้
เรียน
concept คร่าวๆที่ว่าเราควรจะต้องอ่านตรงไหนบ้างอะไร
อ่า คือพูดง่ายคือคอมแพทย์ก็เรียนไทยสังคมก็เรียน
ครับ ส่วนใหญ่ก็ถามเพื่อนว่าเพื่อนเรียนที่ไหนกันมันจะได้แบบก็ได้รีวิวคร่าวๆว่าเราน่าชอบที่ไหนก็
ที่ไหนอ่า งั้นขออนุญาตถามเพิ่มถ้าเรียนเยอะขนาดนี้สมมติพอปิดเทอมม ห้าขึ้นม หกใช่ไหมรู้เริ่มเรียนอะไรก่อน
เรียนฟิสิกส์ก่อนครับ เป็นวิชาคำนวณมันมันเรียนก่อนดี แบบมันมันเรียนรีบไปมันก็มันก็ไม่ลืมครับ
อ่าอ่า อ่าไม่ลืมเพราะมันคำนวณใช่ไหมถ้าเข้าใจก็จบอ่าทำโจทย์จะได้เรื่อยๆอ่าแล้วต่อมาก็เป็น
ก็เป็นเลขครับ
เลขอ่ะได้ได้เลขแล้วต่อมาคือ
แล้วก็เรียนเคมีกับชีวะพร้อม
เคมีชีวะพร้อมกัน
จริงๆ ตอนแรกก็แผนให้มันจบปิดเทอมครับ แต่ว่าสุดท้ายก็จบประมาณก่อนปิดเทอมตุลาเลยครับ
อืม
ก็จริงๆ เตรียมสอบ ดี แมท กับเตรียม ไอเอล ด้วยก็เลย
อืมสอบรอบแรกด้วยใช่ไหมมันก็มีเหตุการณ์แทรกเข้ามาอันนี้ดีนะประสบการณ์ของทอนเนี่ยชี้เห็นเลยว่าพี่เขาอะสำคัญมากคือต้องเรียนเตรียมตัวก่อนล่วงหน้า ปกติอยู่ค่ายสวนฟิสิกส์ป่ะหรือไม่ได้อยู่
ไม่อยู่ครับ
ไม่ได้อยู่เลยคือเรียนทั่วไปที่โรงเรียน
ครับ
ถูกไหมทีนี้เริ่มในฟิสิกส์เนี่ยทำโจทย์เยอะไหมทำการบ้านหรือยังไง
ก็ ก็ทำการบ้านที่ที่พี่ๆให้ครับ แล้ว
ทำการบ้านให้
แต่ว่าพอจบคอร์สถ้ามีก็ไปหาหนังสือซื้อมาทำเพิ่ม
ซื้อหนังสือเพิ่มเพิ่มถูกไหมคะฝึกไปเยอะไหมคะ
ก็ทำไปเรื่อยๆครับ พวก สิบห้าพศหนังสืออะไรนะ พวกแบบโจทย์เกณฑ์สามัญอะไรในศูนย์หนังสือครับ
อ่าถ้าถามว่าคร่าวๆสักกี่พันข้อ
อ๋อ ก็ไม่รู้แล้วครับ สักพันข้อก็ได้มั้งครับ แล้วก็ up skill อะไรพวกนั้น
up skill ด้วยมันขยันเหมือนกันเนาะ อ่ะเลขอ่ะเลข
เลขก็ก็เตรียมคล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกันเหมือนกันก็คือเรียนในคอร์สแล้วก็ซื้อหนังสือมาทำชีวะเคมีอะ
ชีวะก็ก็ทำโจทย์น้อยกว่าครับแต่ว่ามันก็สำคัญอยู่ดีแบบหลายๆคนแบบไม่ค่อยเห็นความสำคัญของแบบการทำโจทย์ชีวะแต่ผมรู้สึกว่าแบบอ่านก็ดีครับแต่ว่าเราต้องซ้อมเอาข้อมูลออกจากสมองด้วย
ใช่ไม่ทำที่พี่ซัดตายถูกไหมฮะ <laughs> พี่เป็นครูตลอดไม่ทำโจทย์ที่ตายไม่ทำโจทย์ที่ตายพี่จะบุกไปถึงบ้านออกจากจอทีวีถูกไหมนี่ทำไม่หมดก็ยังได้แปดสิบแปดนี่ถ้าทำหมดเล่มนะเก้าสิบห้าพูดเลยนะจุดจุดเนี้ยเธออะเคมีอะไรวะครับเคมีทำไง
ก็ทำโจทย์คอร์สเอ็นนะครับก็เคมีรู้สึกว่าโจทย์สำคัญกว่าชีวะครับพวกคำนวณอะไรพวกนี้มันมันต้องฝึกอะครับ
เนาะ ทีนี้อังกฤษตอนนั้นเห็นพูดว่า ไอ เอล บี แมท ฝึกไปเยอะไหมฝึกยังไงอยากรู้วิธีการเรียนภาษาอังกฤษ
ก็เรียนที่โรงเรียนนะครับแล้วก็มาเรียนพวกคอร์ส ไอเอล ประมาณม ห้าเทอมสอง
พอบอก ไอ เอล ได้เท่าไหร่
ได้ เจ็ดจุดห้าครับ
เจ็ดจุดห้า เออตอนนั้นฝึกฟังเยอะไหม
ถ้าเอาจริงๆก็คือแบบส่วนใหญ่ก็ดูซีรีส์ครับแล้วก็แล้วก็มโนเองว่าเราได้ฝึกฟัง
ดูซีรีส์ โอ้โห เฮ้ยวิธีนี้ดีนะภาษาอังกฤษเราได้ทำโจทย์เยอะไหม ทำโจทย์แบบฝึกข้อสอบเก่าเยอะไหม
มาฝึกก็แบบช่วงช่วงใกล้ๆเลยครับประมาณเทอมสองครับ
อืม
พอได้ฝึกจริง
จากเรียนมาคือมาทำมาทำทำสะสม
ๆก็ทำไปเรื่อยๆครับถ้าทำ ไอเอล ได้แบบสามัญมันมันก็พอมีทรงครับมันอาจจะไม่เต็มบางคีย์แต่ว่าแบบมันมันก็ทำได้ครับ
อืมโอเค คะแนนดีทั้งหมดเลยพี่แอบเห็นโปรไฟล์คะแนนเราดีทุกช่องเลยอะเฉลี่ยออกมาคือหมอจุฬา ทีนี้ถามนิดหนึ่งระหว่างเตรียมหนึ่งปีใช่จากห้าขึ้นก่อนมาห้าขึ้นมาหกมีช่วงเครียดไหม
ก็มีช่วงแบบตอนนั้นไม่ติดสัมภาษณ์รอบหนึ่งครับก็มั่นใจพอสมควรว่าน่าจะติดครับก็เลยแบบไม่ค่อยได้อ่านหนังสือช่วงนั้น
อืม ก็คือเฟลไป
คือแบบ fail ไปหนึ่งช็อตแล้วก็แบบช่วงนั้นก็คือไปเขาชนไก่ไปอะไรด้วยก็คือแบบหายไปสองสามสัปดาห์ก็แบบก็ก็แอบเครียดนิดนึง
ตอนนั้นแก้ยังไงแก้ไงมีมีวิธีการแก้แบบปลอบใจตัวเองเออวันที่เฟลวันที่ล้มอะวันที่ล้ม
ก็ให้กำลังใจตัวเองว่าแบบต่อให้ช่วงนั้นไม่ได้อ่านหนังสือแต่ก็คือเราก็อ่านสามัญมาตลอดนะครับเราก็ไม่ใช่ไม่ได้ประมาทไปทุ่มเอารอบแรกอย่างเดียวก็มั่นใจว่าแบบเราก็เราก็เตรียมมาพอสมควรแล้วก็ยังทันเพื่อนแล้วก็ถ้าเราอ่านต่อยังไงเราก็ทำได้ครับ
อืมวันสอบนอนหลับไหมทำเทคนิคไหม
ก็ตอนนั้นพี่เกตไลฟ์หรือว่าหรือ upskill นะครับผมจำไม่ได้ว่าแบบเป็นการปรับเวลานอนช่วงสอบอะครับก็ลองทำตามอะครับแบบปกติเราอ่านถึงตีหนึ่งแล้วก็แบบค่อยๆเอาลงมาถึงสามทุ่มให้ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนสอบก็คือเรานอนสี่ทุ่มให้ได้ครับ
เทคนิคคือปรับเวลาถูกไหมก็คือค่อยๆถอย เร็วขึ้นเร็วขึ้นตลอดหกปีที่เราเรียนช่วงมัธยมอ่ะเราต้องมีนะมันสำคัญมากเลยมันเป็นแกนกลางของการเรียนหนังสือของเราแกนกลางที่เราคิดว่าคุณสมบัติอันเนี้ยเทคนิคอันเนี้ยมันต้องมีเว้ยทอนคิดว่าอันนั้นของทอนคืออะไร
คือแบบผมคิดว่าหลายคนน่าจะให้คำนี้เป็นพวกแบบความรับผิดชอบหรือแบบการแบ่งเวลาอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
แต่ส่วนตัวคือแบบผมไม่มีทั้งสองอย่างเลยผมเลยรู้สึกว่าแบบสิ่งที่ช่วยได้จริงๆคือแบบเพื่อนดีๆอะครับ
เพื่อนดีๆโอ้โหคำตอบนี้ดีมากเลย จริงนะมันดีจริงคือคือมันเป็นคำตอบที่จับต้องได้เลยอะช่วยอธิบายความว่าเพื่อนดีหน่อยสิว่าเป็นยังไง
แบบมสามอะไรอย่างนี้แบบผมก็แบบติดรอไม่ส่งงานอะไรพวกนี้เลยครับแต่แบบพอขึ้นมามสี่เราแบบเจอเพื่อนที่แบบเขาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้มาก่อนเขารู้สึกเขารู้จักอ่านหนังสือรู้จักแบ่งเวลาอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม อืม
ถ้าเรามีเพื่อนแบบนั้นที่แบบช่วยเราในทางการเรียนได้เราก็ก็แค่ทำตามครับมันก็ช่วยได้เยอะ
ช่วยพาเราไปแบบสิ่งที่ดีทีนี้นิดนึงช่วงเนี้ยมันยุคโควิดมีการเปลี่ยนแปลงเยอะอะไรก็ไม่แน่นอนถูกไหมนะคะ คำเตือนจะฝากถึงน้องๆในปีนี้ที่จะสอบหรือน้องปีถัดไปว่าทางเนี้ย ระหว่างทางเนี่ยชีวิตพี่อะเคยพลาดมาแล้ว
ก็ล้มไปแล้วรอบหนึ่งเพราะว่ามั่นใจตัวเองเกินไปก็เลยแบบไม่ติดสัมภาษณ์คนอื่นอาจจะแบบไม่ได้สอบรอบหนึ่งแต่ก็ก็เหมือนกันนะครับเรียกว่าผมได้ล้มก่อนรอบหนึ่งพอสอบสามัญก็เลยทำได้แต่แบบใครที่ไม่เคยได้ล้มตรงนี้ก็ก็อย่ามั่นใจเกินตอนสอบสามัญนะครับ
อืม อืม
ต่อให้แบบทำข้อสอบเก่ามาได้ทุกปีหรือว่าแบบทำมาเยอะแค่ไหนมันก็มันก็มีโอกาสเปลี่ยนแนวได้
อืม คืออย่ามั่นใจตัวเองเกินไปต้องพยายามเตรียมเผื่อๆเตรียมเผื่อๆไว้ถูกไหมต่อให้เตรียมเผื่อไหนก็ยังมีโอกาสพลาดได้
ก็ตั้งสติในห้องสอบให้ได้ก็โอเคแล้วครับ
อืมอันนี้ดีจริง สมแล้วค่ะที่ได้ฟิสิกส์ร้อยเต็มสมแล้วที่แบบแปดสิบแปดสมแล้วติดหมอจุฬาสมแล้วเด็กมหิดลคุณมากเลยโอ้โหวันนี้ พี่ว่าน้องอ่ะได้ไอเดียดีเยอะมากขอบคุณธรมากนะคะที่มาเป็นแบบแหล่งความรู้แหล่งแนวทางนะคะขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
หลายคนน่าจะให้คำนี้ความรับผิดชอบการแบ่งเวลาผมไม่มีทั้งสองอย่างเลยสิ่งที่ช่วยได้จริงๆคือแบบเพื่อนดีๆเราแบบเจอเพื่อนที่แบบเขารู้จักอ่านหนังสือรู้จักแบ่งเวลาถ้าเรามีเพื่อนแบบนั้นก็แค่ทำตามครับมันก็ช่วยได้เยอะ